สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องทำหมูกรอบนะคะ แต่ว่าเราปรุงรสนะคะ ปรุงที่น้ำต้มนะคะ น้ำต้มหมูนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่เอ่อใส่ข่านะคะ ตะไคร้นะ ต้มทุบนะคะ ต้มดับคาวหมู แล้วก็ปรุงซอสเอ่อหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือ ก็ออกมาก็จะได้รสชาติแบบว่า หน่องชิมแล้วนะ ก่อนทอดนี่แบบนัวมาก อร่อยมากค่ะ ก็คือ ปกติถ้าเราทำหมูกรอบเราก็จะใส่แค่ เอ่อน้ำต้มธรรมดาเนาะ พอเราต้มสุกแล้วนะ หน่องก็ไปเจาะเขานะคะ ก็คือใช้ ช้อนส้อมจิ้มๆนะคะ ให้เนื้อเขา มีรูๆรูๆนะคะ ตรงหนังเขาอะนะ ทีนี้เราก็ทอดไฟกลางนะคะ ตอนแรกจะเปิดไฟแรงก่อนร้อนๆเลยนะ เสร็จแล้วก็เบาลงมาที่ระดับกลางนะคะ เราจะเอาหมูกรอบแบบ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็คือ ก็จะได้ฉ่ำๆข้างในนะคะ ไม่เอาแบบกรอบแห้งนะ อ่ะ ก็เป็นเคล็ดลับความอร่อยนะคะ ลองไปทำนะคะ เพื่อนๆอร่อยมาก คือไม่มีอะไรยุ่งยาก ไม่ต้องมาสาธิตอธิบายวิธีทำว่าทำยังไงนะ ไอเครื่องสมุนไพรที่ใส่ไปนะคะ ข่าสดนะคะ ตะไคร้นะ ทุบต้มไปในน้ำ เท่านั้นเอง แล้วก็ปรุงซอสนะคะ แล้วก็ชิมว่ารสได้ไหม เนี่ยค่ะ โอ้ อร่อยมาก โอเค ก็แวะมา แนะนำนะ แชร์เรื่องราวของหมูกรอบที่ อร่อยนัวนะคะ หน่องไม่ได้ทอดใส่หม้อไง ถ้าทอดใส่หม้อก็ ก็จะน้ำมันจะท่วมกว่านี้ นี่ใส่กระทะนะคะ โอ้เริ่มฟูแล้ว เรามาทดสอบนะคะ หมูกรอบของเรานะคะ หน่องจะอยากได้แบบกรอบข้างนอกนะคะ แล้วข้างในนุ่มๆนะคะ อ่ะ เนื้อข้างในจะฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมสักชิ้นหนึ่งนะ รสชาติเขาจะอร่อยเครื่องปรุงที่เราปรุงนะคะ แบบที่น้องบอกไปเนาะ กะเอาปรุงรสแล้วชิมว่าเราชอบไหมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวน้องเขียน ส่วนผสมว่าใส่อะไรบ้างนะ แต่อัตราส่วนไม่มีนะคะ ก็ เป็นวิธีทำง่ายๆนะคะ อืม วันนี้น้องใช้ หมูสามชิ้นเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆลองไปทำนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศอยากกินหมูกรอบลองทำเองเลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะ โอเค วันนี้หน่องก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไป ไปกินหมูกรอบกัน